ถ้าคุณกำลังเผชิญปัญหาเงินไม่พอใช้ หรือเก็บเงินไม่อยู่ ลองเปิดกระเป๋าเงินตอนนี้ แล้วดูว่ามีสิ่งนี้อยู่ข้างในหรือเปล่าคะ ถ้ามีรีบเอาออกด่วน เพื่อเปิดทางให้ทรัพย์มั่นคงค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมปัญญา คลังความรู้พุทธ พื้นที่แห่งปัญญาที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสว่างไสวัยและความสุขที่แท้จริง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ เรียกว่าใกล้จนหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ นั่นก็คือเรื่องของกระเป๋าเงินของเราทุกคนนี่แหละค่ะ กระเป๋าเงินที่เราพกติดตัวไปทุกที่ ที่ที่เราใช้เก็บเงิน เก็บเอกสารสำคัญ แต่คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนขยันทำงานแทบตาย แต่เงินก็ไม่เคยเหลือเก็บ ทำไมบางคนหาเงินเก่งมาก แต่ชีวิตกลับต้องวุ่นวายกับหนี้สินไม่รู้จบสิ้น หลายคนอาจจะโทษดวง โทษโชคชะตา หรือโทษเศรษฐกิจ แต่ในทางพุทธปัญญาแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชี้ทางสว่างไว้ให้เราแล้วค่ะ ว่าแท้จริงแล้วอาจจะมีสิ่งบางอย่างที่คุณเก็บเอาไว้ในกระเป๋าเงินของคุณนั่นแหละ ที่กำลังทำหน้าที่เป็นเหมือนท่อรั่ว คอยดูดทรัพย์ ดูดโชคลาภ และดูดความมั่นคงออกไปจากชีวิตของคุณ ทีละนิด ทีละนิด โดยที่คุณไม่เคยรู้ตัวเลย และวันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ค่ะ ว่าสิ่งที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ และทำไมเราถึงต้องรีบเอามันออกไปจากกระเป๋าเงินและชีวิตของเราให้เร็วที่สุด พร้อมที่จะสำรวจกระเป๋าเงินของคุณไปพร้อมๆกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พอพูดว่ามีสิ่งที่ต้องเอาออกจากกระเป๋าเงิน หลายคนอาจจะนึกถึงของอัปมงคล หรือเครื่องรางที่เสื่อมสภาพ แต่สิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของหลักจิตวิทยาและพุทธปัญญาล้วนๆเลย สิ่งที่เรากำลังพูดถึงมันคือสัญลักษณ์ หรือตัวแทนของสิ่งที่เป็นเหตุแห่งความพินาศ หรือที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเรียกว่าอบายมุขหกนั่นเองค่ะ อบายมุขแปลตรงๆก็คือปากทางแห่งความเสื่อม เป็นพฤติกรรมหกประการที่เมื่อใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้ว ก็จะนำพาชีวิตไปสู่ความตกต่ำ ความฉิบหาย ทั้งในด้านทรัพย์สิน การงาน ชื่อเสียง และความสัมพันธ์ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ ว่าอบายมุขหกประการมีอะไรบ้าง แต่เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ขอทบทวนสั้นๆนะคะ หนึ่ง การติดสุราเมรัยและของมึนเมา สอง การชอบเที่ยวกลางคืน สาม การชอบเที่ยวดูการละเล่น สี่ การติดการพนัน ห้า การคบคนชั่วเป็นมิตร และ หก ความเกียจคร้านในการทำงาน ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วพฤติกรรมเหล่านี้มันมาอยู่ในกระเป๋าเงินของเราได้ยังไง มันไม่ได้เป็นสิ่งของซะหน่อย ถูกต้องค่ะ อบายมุขไม่ใช่สิ่งของ แต่สิ่งของบางอย่างในกระเป๋าเงินของคุณ สามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ หรือเป็นตัวกระตุ้นที่คอยรดน้ำพรวนดินให้กับอบายมุขในใจของคุณให้เจริญงอกงามขึ้นมาได้ เรามาดูกันทีละข้อเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างที่คุณอาจจะเผลอเก็บไว้โดยไม่รู้ตัว สิ่งแรกเลยนะคะ ที่ชัดเจนที่สุดและหลายคนน่าจะมีกันเยอะมาก นั่นก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล ทั้งที่ถูกรางวัลไปแล้ว หรือที่ยังไม่ถูกและเก็บไว้รอความหวังลมๆแล้งๆ รวมถึงใบเสร็จโพยพนันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพนันบอล พนันมวย หรือการพนันออนไลน์ก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้คือตัวแทนโดยตรงของอบายมุขข้อที่สี่ คือการติดการพนันค่ะ การเก็บสลากเก่าๆ หรือโพยพนันไว้ในกระเป๋า มันไม่ใช่แค่กระดาษไร้ค่าที่กินพื้นที่นะคะ แต่มันคือการเก็บความหวังที่ตั้งอยู่บนความโลภและความไม่แน่นอนเอาไว้กับตัวตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณเปิดกระเป๋าแล้วเห็นมัน จิตใต้สำนึกของคุณจะถูกกระตุ้น มันจะคอยย้ำเตือนว่า เอาน่างวดหน้าต้องเป็นของเรา หรืออีกนิดเดียวจะรวยแล้ว ความคิดแบบนี้ล่ะค่ะ ที่มันอันตราย เพราะมันบั่นทอนความเชื่อมั่นในการทำงาน บั่นทอนคุณค่าของการสร้างทรัพย์สินด้วยสติปัญญาและสองมือของเราเอง มันทำให้เราฝากชีวิตไว้กับดวงมากกว่าการกระทำ พอเราเริ่มเชื่อในโชคลาภมากกว่าการลงมือทำ ความขยันหมั่นเพียรก็จะลดน้อยถอยลง สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่อบายมุขข้อที่หก คือความเกียจคร้านในการทำงานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ดังนั้นถ้าในกระเป๋าเงินของคุณตอนนี้มีสลากเก่าๆ หรือสัญลักษณ์แห่งการเสี่ยงโชคใดๆก็ตาม ได้เวลาทิ้งแล้วค่ะ ทิ้งมันไป ไม่ใช่แค่ทิ้งกระดาษนะคะ แต่คือการตัดสินใจที่จะทิ้งความคิดรวยทางลัด และหันกลับมาสร้างความมั่งคั่งด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างแท้จริง ต่อไปค่ะ สิ่งที่สอง สิ่งนี้เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายท่าน หรือแม้แต่คุณผู้ชายบางคนก็น่าจะมีกันจนเต็มกระเป๋า นั่นก็คือ บัตรสมาชิก บัตรสะสมแต้ม หรือบัตรส่วนลดของร้านค้าต่างๆ ที่มีมากมายเกินความจำเป็น หลายคนอาจจะเถียงในใจ เอ๊ะ บัตรพวกนี้มันเป็นตัวช่วยให้เราประหยัดใช่เหรอ มีไว้ยิ่งเยอะยิ่งดีสิ จะได้ส่วนลดเยอะๆ ในมุมหนึ่งมันก็อาจจะใช่ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งที่ลึกกว่านั้น บัตรเหล่านี้คือตัวแทนของอบายมุขข้อที่หนึ่ง สอง และสามรวมกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือการมัวเมาในของมึนเมา การเที่ยวกลางคืน และการเที่ยวดูการละเล่น เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งงงค่ะ คำว่ามัวเมาในทางธรรมไม่ได้หมายถึงแค่การดื่มสุราเท่านั้น แต่หมายรวมถึงความหลงระเริง ความเพลิดเพลินจนขาดสติในทุกรูปแบบ การเสพติดความสุขฉาบฉวยจากการช้อปปิ้ง การกินดื่มเกินพอดี การเที่ยวเตร่ในสถานบันเทิง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความมัวเมาทั้งสิ้น แล้วบัตรสมาชิกมันเกี่ยวอะไร เกี่ยวอย่างนี้ค่ะ บัตรเหล่านี้ถูกออกแบบมาด้วยหลักจิตวิทยาการตลาดชั้นสูง เพื่อกระตุ้นความอยากของเราโดยเฉพาะเลยค่ะ สะสมแต้มให้ครบแล้วจะได้ของรางวัล ซื้ออีกนิดเดียวจะได้เป็นสมาชิกระดับแพลตินัม โปรโมชั่นนี้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น คำพูดเหล่านี้มันคอยกระซิบข้างหูเราอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราที่อาจจะไม่ได้อยากซื้ออะไรเลยในตอนแรก กลับต้องซื้อเพราะเสียดายสิทธิ์ หรือเพราะความอยากได้ของรางวัลของแถม หรือสถานะพิเศษที่เขามอบให้ มันคือการล่อลวงให้เราเข้าไปอยู่ในวังวนของการบริโภคเกินความจำเป็นโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คุณรูดบัตรสมาชิก มันคือการยอมให้ความโลภและความอยากเข้าครอบงำจิตใจ เมื่อทำบ่อยๆเข้า เราก็จะกลายเป็นคนที่ขาดการยับยั้งชั่งใจ ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตจริงๆ สุดท้ายก็จะนำไปสู่ความเดือดร้อนทางการเงินได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นลองสำรวจดูนะคะ บัตรสมาชิกใบไหนที่ไม่ได้ใช้จริงๆ หรือเป็นของร้านค้าที่เราไม่ได้มีความจำเป็นต้องไปอุดหนุนบ่อยๆ ตัดใจทิ้งไปบ้างก็ได้ค่ะ เหลือไว้เฉพาะที่จำเป็นจริงๆก็พอ การทำแบบนี้มันคือการฝึกตัดความอยาก และกลับมาอยู่กับความจำเป็นของชีวิตค่ะ และสิ่งสุดท้าย สิ่งที่สาม สิ่งนี้อาจจะไม่ได้เป็นแผ่นๆ เหมือนสองอย่างแรก แต่มันอันตรายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือใบเสร็จบัตรเครดิต หรือใบแจ้งหนี้ที่เกิดจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว สิ่งเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของหนี้สินที่เกิดจากความประมาทในการใช้ชีวิต เป็นตัวแทนของการคบคนชั่วเป็นมิตร เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตกใจนะคะ คนชั่วในที่นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ แต่คือกิเลสในใจของเราเอง ความโลภ ความอยากมีอยากได้เหมือนคนอื่น ความหลงในวัตถุ นี่แหละค่ะ คือมิตรชั่วตัวจริงที่อยู่ในใจเรา การเก็บใบเสร็จหนี้สินเหล่านี้ไว้ในกระเป๋า นอกเหนือจากคอยย้ำเตือนถึงภาระอันหนักอึ้งแล้ว ในทางจิตวิทยามันยังสร้างความรู้สึกคุ้นชินกับการเป็นหนี้ด้วยนะคะ พอเราเห็นมันบ่อยๆ ความรู้สึกผิด ความรู้สึกอยากจะปลดหนี้ให้เร็วที่สุด มันอาจจะค่อยๆ จางลง กลายเป็นความชาชิน เออ ก็เป็นหนี้อยู่แล้ว มีอีกสักหน่อยคงไม่เป็นไร ความคิดแบบนี้อันตรายมาก มันทำให้เราขาดวินัยทางการเงิน และอาจจะนำไปสู่การสร้างหนี้ก้อนใหม่ๆ เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เหมือนดินพอกหางหมู จนในที่สุดชีวิตก็ต้องพังทลายลงเพราะหนี้สินรุงรัง เพราะฉะนั้นใบแจ้งหนี้ต่างๆ เมื่อจ่ายเสร็จแล้ว หรือวางแผนการชำระอย่างดีแล้ว ก็ควรจะเก็บให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ควรพกไว้ในกระเป๋าเงินเพื่อตอกย้ำความรู้สึกแย่ๆ และสร้างความคุ้นชินกับการเป็นหนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่า สิ่งที่เราต้องเอาออกจากกระเป๋าเงิน แท้จริงแล้วมันคือตัวแทนของอบายมุขที่แฝงตัวมาในรูปแบบของวัตถุใกล้ตัวเรานี่เอง การพนัน ความมัวเมาฟุ้งเฟ้อ และหนี้สินจากความประมาท คือสามสิ่งที่คอยฉุดรั้งความเจริญก้าวหน้าทางการเงินของเราเอาไว้ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึงผลกระทบของมันให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ผ่านกรณีศึกษาจากเรื่องราวของผู้คนที่เราได้รวบรวมมานะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่าการละเลยหลักการเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ มันสามารถพลิกชีวิตคนคนหนึ่งจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียว ขอเริ่มจากเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ เราขอสมมุตินามว่าคุณคมสันก็แล้วกันค่ะ คุณคมสันเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็พออยู่พอกิน ปัญหาของคุณคมสันก็คือ เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องโชคลาภมากๆค่ะ ในกระเป๋าเงินของเขาแทบจะไม่มีที่ว่างให้ธนบัตรเลย เพราะมันอัดแน่นด้วยสลากกินแบ่ง ทั้งเก่าทั้งใหม่ ปลึกหนาเตอะเลยค่ะ เพื่อนร่วมงานเคยถามเขาว่าจะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะ ไอ้ที่มันไม่ถูกก็ทิ้งทิ้งไปบ้างสิ คุณคมสันก็จะตอบด้วยแววตาแห่งความหวังเสมอว่า ไม่ได้หรอกเพื่อน มันคือเครื่องเตือนใจว่าสักวันต้องเป็นวันของเรา ความหวังของคุณคมสันทำให้ทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน เขาแทบไม่เป็นอันทำงานเลยค่ะ จิตใจจะจดจ่ออยู่กับรอผลสลากเท่านั้น งานที่เคยทำได้ดีก็เริ่มผิดพลาดบ่อยขึ้น เจ้านายตำหนิเขาก็ไม่สนใจ เพราะในหัวของเขามีแต่ความคิดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวถูกหวยแล้วจะลาออกไปนอนอยู่บ้านสบายสบาย เงินเดือนที่ได้มาแทนที่จะออกไปเก็บออมหรือใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ส่วนใหญ่กลับหมดไปกับการซื้อสลาก บางงวดซื้อเป็นเล่มๆเลยก็มี หวังจะถูกรางวัลใหญ่สักครั้งในชีวิต เวลาผ่านไปหลายปี คุณคมสันก็ยังไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลยสักครั้ง มีแต่ถูกเลขท้ายเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งก็เอาเงินนั้นไปซื้อสลากต่ออีกที วนเวียนเป็นงูกินหาง สุดท้ายชีวิตของคุณคมสันก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ ค่ะ การงานไม่ก้าวหน้า เงินเก็บไม่มี แถมยังมีหนี้สินจากการหยิบยืมเงินคนอื่นมาซื้อความหวัง ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากแค่กระดาษไม่กี่ใบในกระเป๋าเงิน ที่ฟูมฟักความโลภและความเกียจคร้านในใจของเขาจนเติบใหญ่ และกัดกินชีวิตของเขาไปในที่สุด น่าเศร้านะคะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า การพนันและความหวังรวยทางลัด มันทำลายชีวิตคนได้จริง ๆ มาดูอีกหนึ่งกรณีศึกษากันค่ะ เป็นเรื่องราวของคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง ขอสมมุตินามว่าน้องจอยนะคะ น้องจอยเป็นหญิงสาวทันสมัย ทำงานเก่ง มีรายได้ดี แต่กลับมีปัญหาเงินเดือนชนเดือนตลอด ไม่เคยมีเงินเก็บเลย พอเปิดกระเป๋าเงินของน้องจอยดู โอ้โห สิ่งที่โดดเด่นมากก็คือบรรดาบัตรสมาชิก เรื่องราวทั้งสองนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ทรงพลังมากนะคะ แต่คำถามสำคัญก็คือ เมื่อเราตัดสินใจทิ้งวัตถุเหล่านั้นไปแล้ว เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า นิสัยที่ก่อให้เกิดปัญหาเหล่านั้นจะถูกทิ้งตามไปด้วย เพราะการทิ้งกระดาษนั้นง่าย แต่การทิ้งความเคยชินในใจนั้นยากยิ่งกว่า ดังนั้นในช่วงต่อไปนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างสิ่งทดแทนในทางจิตวิทยากันค่ะ เมื่อเราเอาสิ่งเก่าที่เป็นลบออกไป เราต้องรีบหาสิ่งใหม่ที่เป็นบวกเข้ามาเติมเต็มพื้นที่ว่างในใจทันที เพื่อไม่ให้กิเลสตัวเดิมๆหวนกลับมาอีก ลองทำตามนี้ดูนะคะ หนึ่ง. เมื่อคุณทิ้งสลากกินแบ่งและสัญลักษณ์แห่งการเสี่ยงโชค พื้นที่ในใจที่เคยเต็มไปด้วยความหวังลมๆแล้งๆ จะว่างลง ให้คุณเติมเต็มพื้นที่นั้นด้วยความหวังที่ตั้งอยู่บนการกระทำค่ะ ลองเปลี่ยนเงิน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทที่เคยจะซื้อสลากไปทำสิ่งเหล่านี้แทนดูสิคะ ซื้อหนังสือพัฒนาตนเองเล่มเล็กๆ สักเล่ม ลงคอร์สเรียนออนไลน์ราคาไม่แพงเพื่อเพิ่มทักษะ หรือแม้แต่เก็บเงินนั้นใส่กระปุกแยกต่างหาก ตั้งชื่อว่าทุนสร้างอนาคตด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่อยากซื้อหวย ให้เอาเงินไปหยอดกระปุกนี้แทน แล้วบอกกับตัวเองว่า ความมั่งคั่งของเรามาจากสติปัญญาและสองมือ ไม่ใช่จากโชคชะตา นี่คือการเปลี่ยนจากผู้รอคอยโชค ให้กลายเป็นผู้สร้างโชคด้วยตัวเองค่ะ สอง. เมื่อคุณตัดใจทิ้งบัตรสมาชิกที่ไม่จำเป็น พื้นที่ในใจที่เคยถูกกระตุ้นด้วยความอยากได้ของลดราคาจะว่างลง ให้คุณเติมเต็มพื้นที่นั้นด้วยความสุขจากความพอเพียง และการใช้จ่ายอย่างมีสติค่ะ ก่อนจะซื้ออะไรที่ไม่ใช่ของจำเป็นจริงๆ ลองใช้คาถา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูนะคะ คือเมื่อเห็นของที่อยากได้ ให้บอกตัวเองว่า เดี๋ยวก่อน รออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ายังอยากได้อยู่ค่อยว่ากัน ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรณีเมื่อเวลาผ่านไป อารมณ์อยากได้จะหายไปเองค่ะ และให้ฝึกชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแทน การมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ความรู้สึกขาดจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเต็มจากข้างใน ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่าการได้ส่วนลดชั่วครั้งชั่วคราวหลายเท่าตัวนัก และ สาม เมื่อคุณจัดการใบเสร็จหนี้สินให้พ้นจากกระเป๋าเงิน พื้นที่ในใจที่เคยหนักอึ้งด้วยความรู้สึกผิดและความคุ้นชินกับการเป็นหนี้จะว่างลง ให้คุณเติมเต็มพื้นที่นั้นด้วยพลังแห่งการควบคุมและวินัยค่ะ แทนที่จะพกใบแจ้งหนี้ให้คุณทำตารางปลดหนี้ง่ายๆ ขึ้นมาหนึ่งแผ่น อาจจะเป็นกระดาษโน้ตเล็กๆ ที่จดเฉพาะยอดหนี้คงเหลือ และเป้าหมายการจ่ายในแต่ละเดือน พกแผ่นนี้ไว้แทนค่ะ ทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าแล้วเห็นมัน มันจะไม่ใช่การตอกย้ำความล้มเหลว แต่จะเป็นการย้ำเตือนถึงเป้าหมายและความก้าวหน้าของคุณ มันจะเปลี่ยนความรู้สึกจากทาสของหนี้ให้กลายเป็นนายของสถานการณ์ที่กำลังเดินหน้าสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างแข็งแรง การทำเช่นนี้คือการเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ คือตัววัตถุมาสู่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ คือจิตใจและนิสัยของเราโดยตรง เป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ที่จะช่วยปิดท่อรั่วทางการเงินของคุณได้อย่างถาวรค่ะ บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้ม เรียกว่ามีเป็นสิบสิบใบเลยค่ะ น้องจอยบอกว่า เธอรู้สึกฉลาดที่มีบัตรพวกนี้เยอะๆ เพราะมันทำให้เธอได้ส่วนลด ได้ของแถม ได้สิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว บัตรเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เป็นตัวการทำให้น้องจอยต้องจนลง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เธอเดินผ่านร้านกาแฟแบรนด์ดัง แม้จะยังไม่หิว แต่พอเห็นป้าย สมาชิกซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เธอก็จะอดใจไม่ไหว ต้องเข้าไปซื้อ ทั้งๆที่สุดท้ายก็ดื่มไม่หมด หรือเวลาที่ได้รับข้อความว่า คุณคือลูกค้าคนพิเศษ รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ สามพัน บาท เธอก็จะรีบไปห้างทันที แล้วพยายามซื้อของให้ครบยอด เพื่อที่จะได้ส่วนลดนั้น ทั้งๆที่ของที่ซื้อมา หลายชิ้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นเลยแม้แต่น้อย ชีวิตของน้องจอยวนเวียนอยู่กับการล่าแต้มและรักษาสิทธิ์ค่ะ เธอใช้จ่ายเงินไม่ใช่เพราะความจำเป็น แต่เพราะการตลาดที่เอาบัตรสมาชิกมาเป็นเครื่องมือ สุดท้าย ปลายเดือนมา เธอก็ต้องมานั่งปวดหัวกับใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตกองโต ความสุขจากการได้ส่วนลดเพียงเล็กน้อย ต้องแลกมากับความทุกข์และความเครียดจากการเป็นหนี้ที่ยาวนาน เรื่องราวของคุณคมสันและน้องจอย สะท้อนให้เห็นความจริงที่น่ากลัวอย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือการยึดติดกับสิ่งที่กระตุ้นความโลภและความประมาทในกระเป๋าเงิน มันขัดแย้งอย่างสิ้นเชิง กับหนทางสู่ความมั่นคง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงชี้แนะเอาไว้ให้กับฆราวาสเช่นพวกเรา หลักการนั้นก็คือ หลักการจัดสรรทรัพย์สินสี่ส่วน หรือที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์นั่นเองค่ะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเมื่อหาทรัพย์มาได้โดยชอบแล้ว ให้แบ่งทรัพย์นั้นออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดดังนี้ค่ะ ส่วนที่หนึ่ง หนึ่งส่วนให้นำไปใช้เพื่อเลี้ยงดูตนเอง บิดามารดา บุตรภรรยา และผู้ที่อยู่ในความดูแลของเรา พูดง่ายๆก็คือ เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าของใช้ที่จำเป็น ส่วนนี้คือการใช้เพื่อปัจจุบันค่ะ ส่วนที่สองและสามคือสองส่วน ให้นำไปใช้เพื่อลงทุนประกอบการงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดธุรกิจเดิม หรือเริ่มต้นกิจการใหม่ หรือแม้แต่การลงทุนเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง เพื่อให้เราสามารถหาทรัพย์ได้มากขึ้น เก่งขึ้น ส่วนนี้คือการใช้เงินเพื่อสร้างอนาคตค่ะ สังเกตไหมคะว่า พระพุทธองค์ให้ความสำคัญกับส่วนนี้มากที่สุดถึงสองส่วนด้วยกัน เพราะนี่คือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนั่นเอง และส่วนที่สี่ ส่วนสุดท้ายอีกหนึ่งส่วน ให้เก็บออมเอาไว้เพื่อใช้ในยามจำเป็นหรือยามฉุกเฉิน เช่น เวลาเจ็บป่วยหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น รวมถึงการนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในการบำเพ็ญบุญ สร้างกุศลตามสมควร ส่วนนี้คือการสร้างหลักประกันให้กับชีวิตค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ชีวิตของคุณคมสันและน้องจอย เงินที่หามาได้ส่วนใหญ่ ไหลออกไปกับช่องทางของอบายมุข คือการพนันและความฟุ่มเฟือย แต่หลักการของพระพุทธเจ้า คือการนำเงินที่หามาได้มาจัดสรรอย่างเป็นระบบ มีทั้งส่วนที่ใช้ในปัจจุบัน ส่วนที่ลงทุนเพื่ออนาคต และส่วนที่เก็บไว้เป็นหลักประกัน นี่คือหนทางสู่ความมั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ที่ไม่ต้องพึ่งพาดวง แต่พึ่งพาสติปัญญา และการจัดการของตัวเราเองล้วนๆเลยค่ะ มาถึงตรงนี้หลายท่านคงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะคะว่า สลากการพนัน บัตรสมาชิกที่เกินจำเป็น และใบเสร็จหนี้สินฟุ่มเฟือย คือสิ่งที่เราควรจะรีบเอาออกจากกระเป๋าเงินโดยด่วน แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะความจริงที่น่าตกใจที่สุดกำลังจะถูกเปิดเผยในลำดับต่อไป ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจเลยว่าทำไมการแค่เอาวัตถุเหล่านี้ออกไป มันอาจจะยังไม่เพียงพอ ความจริงที่น่าตกใจก็คือ แท้จริงแล้ว สิ่งที่อันตรายที่สุดที่เราต้องรีบเอาออกไปจากชีวิต มันไม่ใช่แค่กระดาษหรือแผ่นพลาสติกในกระเป๋าเงินของคุณหรอกค่ะ แต่มันคือสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งแฝงตัวมากับวัตถุเหล่านั้นต่างหาก สิ่งนั้นในทางธรรมะเรียกว่า กิเลสและทิฏฐิค่ะ กิเลสก็คือเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ อันได้แก่ ความโลภ โลภะ ความโกรธ โทสะ และความหลง ทิฏฐิก็คือความเห็นผิด การมองโลกและชีวิตผิดไปจากความเป็นจริง สลากกินแบ่งรัฐบาลมันเป็นแค่กระดาษ แต่สิ่งที่แฝงมากับมันคือ ความโลภที่อยากรวยทางลัด และความหลงที่เชื่อว่าความสุขจะได้มาโดยไม่ต้องลงแรง นี่คือตัวกิเลสที่แท้จริง บัตรสะสมแต้มมันเป็นแค่พลาสติก แต่สิ่งที่แฝงมากับมันคือ ความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด คือความประมาทในการใช้จ่าย และคือทิฏฐิหรือความเห็นผิดที่ว่า การมีวัตถุเยอะๆ การได้ครอบครองของลดราคา คือความสุข คือความฉลาด ใบเสร็จหนี้สินมันก็เป็นแค่กระดาษอีกเช่นกัน แต่สิ่งที่แฝงมากับมันคือ ผลลัพธ์ของการตามใจกิเลส คืออนุสรณ์ของความยึดติดในหน้าตาทางสังคม และคือเครื่องยืนยันของความเห็นผิดที่ว่า ความสุขสามารถซื้อได้ด้วยเงิน แม้ว่าเงินนั้นต้องไปกู้ยืมมาตาม
เห็นไหมคะ ว่ารากเหง้าของปัญหาทั้งหมด มันไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอกเลย แต่อยู่ที่จิตใจของเราเองนี่แหละค่ะ วัตถุเหล่านั้นเป็นเพียงตัวกระตุ้นชั้นดี ที่คอยสะกิดให้กิเลสในใจของเราตื่นขึ้นมาทำงาน และเมื่อกิเลสทำงาน สติปัญญาก็จะดับวูบลง เราก็จะตกเป็นทาสของมัน และนำพาชีวิตไปสู่อบายมุขหรือทางแห่งความเสื่อมในที่สุด ดังนั้นพุทธปัญญาจึงสอนเราให้มองลึกลงไปกว่านั้น การเอาสลากออกจากกระเป๋าเป็นเพียงก้าวแรก แต่ก้าวที่สำคัญกว่า คือการเอาความคิดที่จะรวยทางลัดออกไปจากใจ การตัดบัตรสมาชิกทิ้งเป็นเพียงการกระทำเชิงสัญลักษณ์ แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการตัดความอยากที่ไม่จำเป็น และฝึกฝนให้ตนเองรู้จักความพอดี การฉีกใบเสร็จหนี้ทิ้งอาจจะช่วยให้สบายตา แต่สิ่งที่จะปลดปล่อยเราได้อย่างแท้จริง คือการสร้างวินัยทางการเงิน และการละทิฏฐิที่ผิดๆเกี่ยวกับความสุขและความสำเร็จในชีวิต เมื่อเราสามารถขจัดกิเลสและทิฏฐิเหล่านี้ออกไปจากใจได้ เมื่อนั้นล่ะค่ะ ชีวิตและทรัพย์สินของเราจึงจะมั่นคงได้อย่างแท้จริง
และเมื่อใจของเราสะอาด มีสติ มีปัญญาแล้ว หลักการจัดสรรทรัพย์สินสี่ส่วนที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ก็จะสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ และเกิดผลสูงสุดค่ะ ใจที่ไม่ถูกความโลภครอบงำ ก็จะสามารถแบ่งเงินส่วนที่หนึ่งไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างพอดี ไม่ฟุ่มเฟือย ใจที่มีปัญญาไม่หลงมัวเมา ก็จะสามารถนำเงินอีกสองส่วนไปลงทุนต่อยอดได้อย่างชาญฉลาด มองเห็นโอกาสที่แท้จริง ไม่ใช่การเสี่ยงโชคแบบลมๆแล้งๆ และใจที่เห็นคุณค่าของความไม่ประมาท ก็จะสามารถกันเงินส่วนสุดท้ายไว้เป็นทุนสำรองและทำบุญได้อย่างเต็มใจและมีสติ การจัดระเบียบกระเป๋าเงินจึงเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนการจัดระเบียบภายในจิตใจของเรานั่นเองค่ะ เมื่อข้างในเป็นระเบียบ ข้างนอกก็จะดีงามตามไปด้วย นี่คือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่ไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี แต่วัดกันที่ความสงบสุขและความเป็นอิสระในจิตใจของเราต่างหาก เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ บทเรียนที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ก็คือ การจัดระเบียบกระเป๋าเงินของเรา มันมีความหมายลึกซึ้ง ยิ่งกว่าแค่การทำความสะอาด แต่มันคือการสำรวจและจัดระเบียบจิตใจของเราไปพร้อมๆกัน การตัดสินใจนำสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของอบายมุข ไม่ว่าจะเป็นสลากการพนัน บัตรสมาชิกเกินจำเป็น หรือใบเสร็จหนี้สินฟุ่มเฟือยออกไป ก็เปรียบเสมือนการประกาศอิสรภาพของตัวเราเอง จากอำนาจของกิเลสและความเห็นผิด มันคือการเลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งสัมมาอาชีวะ การหาเลี้ยงชีพโดยชอบ และการบริหารทรัพย์สินด้วยสติและปัญญา ตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเมตตาชี้ทางไว้ ซึ่งเป็นหนทางที่นำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ทั้งความมั่งคั่งทางทรัพย์สินภายนอก และที่สำคัญที่สุดคือ ความมั่งคั่งทางปัญญา และความสงบสุขภายในใจ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะลองเปิดกระเป๋าเงินของคุณออกมาดู แล้วถามตัวเองด้วยใจที่เป็นธรรมว่า มีสิ่งใดบ้างที่เป็นตัวแทนของความโลภ ความประมาท และความหลง ที่คุณยังเก็บเอาไว้กับตัวอยู่หรือเปล่า หากพบเจอ ก็จงกล้าหาญที่จะเอาออกไปเสียเถอะค่ะ แล้วคุณจะพบว่า เมื่อกระเป๋าเงินของคุณเบาลง ใจของคุณก็จะเบาขึ้น และเมื่อใจของคุณมีพื้นที่ว่างมากขึ้น ปัญญาและความมั่นคงในชีวิตก็จะไหลเข้ามาแทนที่ได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นประกายความคิดให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในชีวิตไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ